สวัสดีครับ อยู่กับเราสตาร์คาร์รถมือสองปทุมธานี ราคาดีฟรีดาวน์กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้อยู่ผมปืนสตาร์คาร์จะมาแจกโปรนะครับ ถ้าใครที่มาจากคลิปนี้แคปไปเลยรับส่วนลดนะครับ สี่หมื่น บาทนะครับ กับเจ้าคันนี้ครับ Toyota Vios นะครับ หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ราคาหน้าร้านนะครับอยู่ที่ สองหกเก้าศูนย์ศูนย์ นะครับหรือ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเอง มาจากคลิปนี้อย่างที่ผมบอก สี่หมื่น บาทนะครับผมแคปไปได้รับส่วนลดก็จะเหลือเพียง สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น โอ้โหผ่อนนะครับบอกเลยว่าถูกมากๆ ถ้าอยากรู้ว่าผ่อนเท่าไหร่ก็ลองทักมาได้นะครับ แต่วันนี้นี่มาดูสภาพนะครับ กับเจ้าคันนี้เนี่ยที่สภาพเนี่ยมาค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับสวยๆนะครับไม่มีร่องรอยนะครับ แตกหักหรืออะไรเลยไฟหน้าใสๆนะครับนี่ค่าตัว สองสองเก้าเนี่ยถือว่าไม่ได้แย่เลยนะครับ ใครที่ต้องการรถนะครับ ช่วงนี้นะฝนตกบ่อยนี่นะครับรถเริ่มต้นราคาประมาณนี้ค่อนข้างที่จะคุ้มค่าเลยนะครับนี่ให้ดูสภาพกันนะครับ ถือว่าไม่ได้แย่นะครับ เป็นรถมือสองที่สภาพสวยจริงๆ และสภาพห้องเครื่องเนี่ยยังอยู่เดิมๆสวยๆไหมตามมาดูเลยครับก็ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ พันห้าร้อย นะครับก็ถือว่าไม่ได้แย่เลยนะครับกับเครื่องยนต์ พันห้าร้อย เป็นเครื่องยนต์ที่ขับในเมืองก็ขับได้ขับดีนะครับช่วงจังหวะเร่งแซงเนี่ยถือว่าไว้ใจได้เลย แล้วก็ในส่วนของสภาพนะครับตัวในห้องเครื่องเป็นยังไงบ้างก็นี่ให้ดูกันหน่อยนะครับในส่วนของสภาพซอกในลึกๆนะครับ ตรงนี้นะครับเม็ดอาร์คนะครับผมไม่มีบุดเบี้ยวมานะครับผมนี่ดูได้เลยว่าสภาพก็ดีๆเดิมๆไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะครับถ้าซื้อไปตรวจเจอเรายินดีซื้อคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ สภาพเดิมๆนะครับผมแบตก็แบตใหม่นะครับนี่แบตตัวนี้แบตใหม่ๆเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยคือในส่วนของตัวรถเนี่ยเรามีรับประกันพวกเครื่องเกียร์กล่องนะครับ อี ซี ยู ไปด้วยก็คือออกไปอุ่นใจได้นะครับมีรับประกันไปด้วยนะครับผมแล้วก็นี่มาดูส่วนของสภาพด้านข้างกันหน่อยนะครับตัวนี้นะครับที่ทีเด็ดเลยก็คือนี่นะครับไม่ต้องไปหาล้อแม็กมาแต่งเพิ่มนะครับตัวนี้ได้ล้อแม็กไปแล้วสวยๆนะครับกับยางที่สภาพโอเคเลยครับใช้ได้เลยใช้ได้อีกยาวๆนะครับแม็กใหม่นะครับตัวนี้ถือว่าค่อนข้างโอเคเลย แล้วก็ด้านข้างเนี่ยคือมาสภาพนะครับตัว E สวยๆนะครับนี่ดูได้เลยสภาพของ Vios E นะครับผมแล้วก็นี่กันศาสตร์นะครับซึ่งเป็นกันศาสตร์ที่เอ่อไม่ค่อยได้เห็นมากนะครับกันศาสตร์ที่มีสีเข้ากับตัวรถอย่างนี้นะครับก็จะเป็นนี่ครับ New Vios นะครับเป็นกันศาสตร์ตรงรุ่นนะฮะแล้วก็มาเปิดภายในนะครับนี่ตามสไตล์นะครับของรถ Vios นะครับภายในนะครับก็จะตกแต่งด้วยสีดำเป็นหลักนะครับมีหลังคาเป็นสีเบจนะครับและที่พิเศษกับเจ้าตัวนี้ก็คือตัว E ตัวนี้จะได้เบาะหนังมาด้วยนะครับมีการหุ้มหนังจากเราไปให้ใหม่เราด้วยนะครับสภาพก็เลยจะค่อนข้างโอเคสวยๆเลยนะครับผมแล้วก็เรื่องราคานะครับก็อย่างที่พูดไปนะครับว่ามีส่วนลดนะครับมาจากคลิปนี้ลดทันทีนะครับ สี่หมื่น บาทจะเหลือเพียง สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับจาก สองแสนหกหมื่นเก้าพัน Walk in หน้าร้านราคานี้นะครับถ้าไม่ได้บอกว่ามาจากคลิปนี้ถือว่าไม่ได้นะครับผมแล้วก็นี่ในส่วนของภายในออปชั่นมีอะไรบ้างก็ไปตามดูกันเลยครับครับเข้ามาอยู่ในส่วนของภายในกันแล้วนะครับสำหรับผมที่สูง หนึ่งร้อยแปดสิบนะถือว่านั่งรถเครื่องพันห้าคันนี้ได้ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับเป็นรถ B segment ที่นั่งการขับขี่นะครับไม่เมื่อยนะครับนั่งสบายขับทางไกลไม่มีปัญหา แล้วก็นี่เลขไมล์นะครับแจ้งกันเลยตามตรงครับเลขไมล์นะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่ หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสาม กิโลนะครับกับรถปี สองพันสิบเอ็ด ไมล์นี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะไปทางกลางๆ ออกไปทางเยอะ แต่ก็ไมล์เนี่ยไมล์แท้แน่นอน เต็นท์เรานะครับจะไม่มีการกอไมล์กับไมล์นะครับ รถมาไมล์ยังไง เราให้ไมล์อย่างนั้นนะครับ ไม่มีกอไมล์นะครับผม แล้วก็นี่เครื่องเสียงนะครับเป็น ซี ดี วิทยุ เอ็ม พี สาม นะครับผมก็ค่อนข้างที่จะครบๆแล้วนะครับสำหรับใครที่แบบเออก็ฟังเพลงปกตินะครับขับไปทำงานใช้ชีวิตประจำวันทั่วไปนะครับถือว่าแค่นี้ผมว่าพอแล้วนะครับกับสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน แต่ถ้าไม่พอก็สามารถที่จะไปหาจอติดเพิ่มเองได้นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าตัวจอนะครับที่ติดเพิ่มกับ Vios เนี่ยก็ไม่ได้ราคาแพงมากนะครับผมอ่ะแล้วก็ในส่วนของเรื่องระบบปรับอากาศเนี่ยก็อยู่ประมาณนี้เลยนะครับ ก็คือเป็นระบบปรับอากาศแบบ manual นะครับใช้มือหมุนนะครับนี่ดูได้เลยนะครับก็ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็นี่อากาศไหลเวียนนะครับ เป็นแบบเป่าขาเป่าหน้าอะไรต่างๆนี่ครบๆนะครับ ปรับความเย็นนะครับ ตรงนี้นะฮะแล้วก็ตัวนี้จะสังเกตได้ว่าคือแผงคอนโซลเนี่ยมีการนะครับ wrap นะครับในส่วนของตรงนี้มานะครับ เป็นเหมือนลายพวก Kevlar ลายคาร์บอนนะครับ แต่จริงๆมันเป็นติ๊กเกอร์นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าตกแต่งได้สวยงามนะครับ เข้ากับธีมสีดำที่มาให้กับตัวรถนะครับ ยันตรงนี้เลยนะครับ ในส่วนของเกียร์นะครับ นี่ก็คือ wrap มาให้ตรงเกียร์ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบขั้นบันไดนะครับ ผมมีให้ครบๆนะครับอยู่เกียร์ R เกียร์ N D ดี สาม นะครับ L นะครับ เกียร์ low ขึ้นทางชันมีมาให้นะครับ ใครจะเอาไปขึ้นดอยนะครับ ก็เข้าเกียร์ L แล้วค่อยๆไต่ขึ้นเนี่ย ตัวนี้ขึ้นได้นะครับ ไม่ได้แย่เลยนะครับ ก็ถือว่าทำได้ ก็เช็คเรื่องความร้อนกันดีๆ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะครับ นี่คือบอกได้เลยว่านั่งสบายจริงๆนะครับสำหรับ Vios ไม่ได้แย่เลย แล้วการออกแบบคอนโซลก็คือวางมาตรงกลางเงี้ย ถือว่ามองเห็นก็ไม่ได้แย่นะครับชัดเจนนะครับ เห็นชัดเลยนะครับ ก็แบบอาจจะต้องมีเหลือบกันบ้าง แต่ถือว่าไม่ได้แย่เลย แล้วก็นี่ตัวนี้มีช่องใส่กันน้ำมาให้สองช่องนะครับผมด้านหน้าสองฝั่ง ตรงนี้นะครับ ถือว่าค่อนข้างที่จะครบนะครับ ก็แบ่งโซนกันชัดเจน แล้วก็ในส่วนของการนั่งโดยสารด้านหลังเนี่ย Vios จะทำได้ดีหรือเปล่า เดี๋ยวตามมาดูเลยครับ อ่าเราก็หลายหลายคนอาจจะสงสัยนะครับ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยได้ระบบอะไรมาบ้างออปชั่นอะไรมาบ้างนี่ที่ผมลืมพูดไปในส่วนของตรงนี้ก็คือระบบนะครับปรับกระจกมองข้างเป็นระบบไฟฟ้าหมดแล้วพับไฟฟ้าหมดแล้วนะครับตรงนี้ก็ระบบไฟฟ้านะครับไม่ได้เป็นหมุนเอานะครับผมออโต้ฝั่งคนขับนะครับที่เหลือก็เป็นไฟฟ้าทั้งสี่บานเลยแล้วมี central lock ด้วย สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทได้รถที่ระบบไฟฟ้าก็ค่อนข้างจะเป็นพื้นฐานครบๆแล้วนะครับจะไม่เหมือนตัว J ตัวนี้ถือว่าค่อนข้างจะครบเลยแล้วก็นี่การนั่งโดยสารด้านหลังนะครับเดี๋ยวมาให้ดูกันเลยนะครับผม ตัวผมนะครับที่สูงประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับนั่งรถ B segment คันนี้ก็เข่าเหลือๆนะครับผมนี่ ยัดเข้าไปข้างหน้าเพิ่มได้อีกก็คือค่อนข้างที่จะโอเคนะครับการนั่งโดยสารทางไกลเนี่ยถือว่าไม่น่ามีปัญหาแน่นอนนั่งในเมืองก็นั่งได้นะครับถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคเลย headroom เหลือประมาณหนึ่งกำปั้นนะครับผมแล้วก็เนี่ยคือมันเป็นเบาะหนังนะครับด้วยความที่เป็นเบาะหนังมันทำให้ feel การนั่งเนี่ยคือมันมีความที่จะโอบกระชับนะครับแล้วก็มีความแบบ feel แบบมันพรีเมียมนะครับตัวนี้คือมันดีเลยนะครับในส่วนของเบาะหนังที่เพิ่มคุณภาพให้กับการนั่งโดยสารได้ค่อนข้างที่จะโอเคเลย แล้วก็นี่ มีช่องใส่กระน้ำมาให้ตรงนี้ด้วยนะครับ ด้านหลังมีมาให้หนึ่งอันนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมมองว่ามันก็สำคัญนะครับ กับรถสมัยนี้แต่เขาไม่ได้ให้มาแล้วนะครับ นี่ตัวแขวนถุงแกงนั่นเอง ซึ่งจริงๆแล้วรถเก่าๆจะมีแต่รถใหม่ๆนะครับ ปีนี้นะปียี่สิบสามไม่ค่อยให้กันไม่รู้ทำไมนะครับ ซึ่งจริงๆมันจำเป็นนะฮะอ่ะ แล้วก็นี่ในส่วนของตรงนี้ ด้านหลังนะครับก็จะมีสปอยเลอร์มาให้นะครับมีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้สองจุดนะครับก็ถ้าฟังสัญญาณดีๆก็จะไม่มีชนแน่นอนครับค่อยๆฟังค่อยๆดูกระจกรับรองถือว่าใช้คู่กันไปเนี่ยเยี่ยมยอดเลยแล้วก็นี่ นะครับไฟท้ายสวยๆนะครับดีไซน์มาค่อนข้างโอเคเลยนะครับนี่ไม่มีร่องรอยแตกหักหรือร้าวเลยมาแบบเดิมๆสภาพสวยๆนะครับพร้อมกับสปอยเลอร์ด้านหลังที่ผมพูดไปแล้วก็ในส่วนด้านท้ายเนี่ยจะไม่มีที่ปุ่มเปิดนะครับจะต้องใช้วิธีการไขกุญแจหรือเปิดจากด้านหน้าแต่ตรงนี้ผมใช้กุญแจไขให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงโอเคเสียบไปปุ๊บเปิดอย่างนี้นะครับแล้วก็นี่ในส่วนของภายในนะครับอาจจะตกใจว่าอ้าวผ้ายางพกผ้าคลุมปิดท้ายตรงนี้ไปไหนนะครับคือเอาไปซักทำความสะอาดอยู่ก็จะมีนะครับแผ่นไม้อัดอยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของพวกยางอะไหล่นะครับยังอยู่เดิมนะครับผมประแจแม่แรงถ้าอะไรมันขาดหายไปเดี๋ยวเราหามาใส่ใหม่ให้นะครับแล้วก็นี่ด้านท้ายสภาพนะครับด้านหลังไม่มีร่องรอยร่องแค่แกะกาวของน็อตเลยนะครับก็คือนี่สภาพเดิมนะครับด้านท้ายเดิมๆก็คือมาให้ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับกับเจ้าคันนี้แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูสภาพด้านซ้ายกันต่อเลยครับในส่วนของสภาพเนี่ยฝั่งซ้ายก็ให้ตากล้องพาดูนะครับที่ส่วนตัวนี้คือด้านซ้ายเนี่ยมากันสวยๆคลีนไม่มีร่องรอยขีดข่วนอะไรเลยร่องรอยลักยิ้มก็ไม่มีสภาพรถคือสวยๆเดิมๆนะครับผมที่ไม่เดิมก็เพียงแค่ล้อแม็กแต่งถ้าใครที่สนใจเจ้าคันนี้นะครับเดี๋ยวมาย้ำกันอีกนิดนึงครับเจ้าคันนี้เป็น Toyota Vios หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับหน้าร้านเราขายกันอยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทมาจากคลิปนี้แคปไปได้ในส่วนของส่วนลด สี่หมื่น บาทนะครับ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นกับเจ้าคันนี้นะครับ Toyota Vios ถ้าใครที่สนใจสามารถทักมาทาง ไลน์ แอดที่ขึ้นอยู่ด้านล่างหรือจะโทรมาเบอร์ที่ด้านล่างนี้ก็ได้นะครับ ศูนย์ เก้า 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 หก เก้า หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้า นะครับผมบอกว่ามาจากคลิปผมคลิปปืนคลิปนี้นะครับที่รีวิว Vios รับส่วนลดไปเลย สี่หมื่น บาทนะครับก็ถ้าใครที่ชอบเจ้าคันนี้ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหรือใหม่ๆที่ผมจะเอารถมาปล่อยโปรกันอีกเช่นเคยนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมกับเจ้า Toyota Vios ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนถ้ามีอะไรก็ลองคุยกันด้านล่างเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ